สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับปิโอเตอร์ซิลินสกี้อีกครั้งหลังนักเตะกำลังเป็นฟรีเอเย่นต์ในช่วงเดือนมกราคมนี้สโมสรลิเวอร์พูลและสโมสรเวสต์แฮมสองทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวลือล่าสุดว่ากำลังพยายามที่จะแย่งคว้าตัวปิโอเตอร์ซิลินสกี้กองกลางชาวโปแลนด์จากสโมสรนาโปลีเข้าสู่ทีมด้วยการเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับนักเตะรายนี้หลังจากที่ตัวของซิลินสกี้กำลังจะกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์ในช่วงเดือนมกราคม ที่จะถึงนี้นั่นเพราะตอนนี้เจ้าตัวเหลือสัญญากับทีมดังกัลโชเซเรียอาทีมนี้อีกเพียงแค่6 เดือนเท่านั้นโดยก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับซิลินสกี้มาแล้ว หลายครั้งในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแต่ลิเวอร์พูลไม่เคยประสบความสำเร็จในดินนี้เลยแม้แต่ครั้งเดียวเพราะทางนาโปลียืนยันว่าจะไม่มีทางขายกองกลางจอมทัพของพวกเขารายนี้ออกจากทีมอย่างแน่นอน แต่ในเมื่อตอนนี้ซิลินสกี้กำลังใกล้ที่จะหมดสัญญากับทางนาโปลีเมื่อฤดูกาลนี้สิ้นสุดลงนั้น ทำให้ตอนนี้ลิเวอร์พูลได้หวนกลับมาให้ความสนใจในตัวของซิลินสกี้อีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และพร้อมที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีม ด้วยการเซ็นสัญญาล่วงหน้าและย้ายทีมแบบฟรีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้โดยรายงานนี้มาจากคอริเอเรเดโลสปอร์ตสื่อชื่อดังในอิตาลีได้ออกมาตีข่าวว่า สโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังมองหากองกลางชั้นยอดที่เป็นตัวขับเคลื่อนบอลในแดนกลาง หลังจากที่ในตอนนี้ลิเวอร์พูลยังไม่มีนักเตะที่เป็นตัวสร้างสรรค์เกมหรือว่าเพลย์เมคเกอร์อยู่ภายในทีมเลยแม้แต่คนเดียว โดยทางเจอร์เก้นคล็อปนั้นเคยชื่นชอบในฝีเท้าของนักเตะรายนี้มาเป็นเวลานานแล้ว ดังนั้นนี่อาจจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับลิเวอร์พูลที่จะได้ตัวนักเตะรายนี้ไปร่วมทีมตามที่เคยตั้งใจเอาไว้มาเป็นเวลานานแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นก็มีรายงานว่าทางสโมสรขุนค้อนเวสต์แฮมนั้น ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่กำลังให้ความสนใจในตัวของนักเตะรายนี้ด้วยเช่นเดียวกันและพร้อมที่จะแย่งชิงตัวซิลินสกี้แข่งกับลิเวอร์พูลเมื่อตลาดหน้าหนาวเปิดทำการทางด้านของลิเวอร์พูลเอโคมองว่าซิลินสกี้ที่แม้ว่าตอนนี้ จะมีอายุ 29 ปีแล้วนั้นแต่ความสามารถของเขานั้นเป็นของจริงและเหมาะสมกับการเป็นผู้เล่นแดนกลางตัวจ่ายบอลให้กับลิเวอร์พูลและการที่สัญญาของเขากำลังจะหมดลงในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ทำให้ในตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นก็ได้หวนกลับมาให้ความสนใจและปัดฝุ่นดินการย้ายทีมนักเตะรายนี้ขึ้นมาอีกครั้ง โดยคาดว่าลิเวอร์พูลน่าจะติดต่อเจรจากับนักเตะรายนี้แบบจริงจังในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ และอาจจะมีการเซ็นสัญญาล่วงหน้ากันเอาไว้ก่อนก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันเพราะนักเตะรายนี้กำลังจะกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นอและสามารถเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรไหนก็ได้แต่ถึงอย่างนั้นทางนาโปลีมองว่าทีมของพวกเขานั้น คงจะต้องขายซิลินสกี้ออกจากทีมไปในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ ในทันทีเพื่อให้ได้ค่าตัวในการย้ายทีมแม้ว่าอาจจะเป็นค่าตัวที่เล็กน้อยแต่มันก็ยังดีกว่าที่จะต้องเสียซิลินสกี้ออกจากทีมไปแบบฟรีๆเมื่อสัญญาของเขานั้นสิ้นสุดลง เจมี่ คาราเกอร์อดีตกองหลังของลิเวอร์พูลกล่าวว่าดาวิน นูนเยสหัวหอกชาวอุรุกวัยจำเป็นต้องแก้ไขเรื่องการจบสกอร์ให้ได้โดยเร็วหลังจากเขาทำผลงานได้ไม่ดีเท่าไหร่ในเกมที่หงแดง ออกไปเสมอกับลูตันทาวน์ 0-0 เกมนี้นูนเยสมีจังหวะจบสกอร์หลายครั้งแต่กลับยิงทิ้งยิงขว้างงอและมีช็อตหนึ่งที่เขายิงแบบจ่อๆพลาด โดยถึงแม้ผู้กำกับเส้นจะยกธงว่ามันเป็นจังหวะล้ำหน้าแต่มันก็กลายเป็นช็อตที่หลายคนพูดถึงกันพอตัวและทำให้คนล้อเลียนเขามากขึ้นไปอีกหลังจากตลอดเวลาที่ผ่านมานูนเยสก็โดนล้อเรื่องการจบสกอร์อยู่แล้วคาราเกอร์เผยว่ามันมีหลายเรื่องเกี่ยวกับเขาที่น่ายกย่องและจนถึงตอนนี้เขาก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในซีซั่นนี้ แต่มันก็มีบางจังหวะที่เขาเล่นได้ไม่ดีจนทำให้คนที่ไม่ชอบเขาสามารถเอามาพูดถึงอย่างกว้างขวางได้เหมือนกัน เขาต้องเปลี่ยนเรื่องเล็กน้อยเหล่านั้นให้ได้ เขาต้องเล่นด้วยความละเอียดไม่ใช่ยิงแบบเต็มข้อในทุกจังหวะเขาเป็นนักเตะที่อันตรายสำหรับคู่แข่ง เขาเป็นคนที่รับมือได้ยาก แต่เขาไม่มีวันเป็นคนที่มีความเฉียบคมมากที่สุดได้ ตอนนี้เราทุกคนเข้าใจถึงเรื่องนั้นกันเป็นอย่างดี แน่นอนว่าเขาพัฒนาขึ้นมาเยอะเมื่อเทียบกับฤดูกาลก่อน แต่เขาต้องเลิกทำให้เกิดมุกล้อเลียนแบบนี้และมีความเฉียบคมมากกว่านี้ ในจังหวะเหล่านั้นได้แล้วลิเวอร์พูลสนใจอยากได้ตัวโฟเรียนเวียสตาวรุ่งพุ่งแรงของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบ2เดือนมกราคมนี้แนวรุกชาวเยอรมันวัย 20 ปีโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดกับทัพ ห้างขายยา นับตั้งแต่ที่ก้าวขึ้นมาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ โดยเฉพาะในฤดูกาลนี้เขาตะบันไปแล้ว 6 ประตูจาก 15 เกมที่ลงเล่นให้ต้นสังกัดในทุกรายการด้วยยอผลงานดีมีคุณภาพทำให้เวียดตกเป็นเป้าสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้ บาเยิร์นมิวนิกและสิงโตน้ำเงินคราม เชลซีโดยเฉพาะในรายของทัพ เรือใบสีฟ้ากับเสือใต้มีภาษีดีมากๆเพราะพวกเขาพร้อมทุ่มเงิน 80 ล้านปอนด์ราว 3,520 ล้านบาทเพื่อคว้าตัวแข้งรายนี้ไปร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์หน้าอย่างไรก็ตามตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังกลายเป็นทีมม้ามืดที่จะคว้าลายเซ็นของเวียดหลังมีรายงานว่ากุนซือเจอร์เก้นคล็อปอยากได้ผู้เล่นชั้นดีทางริมเส้นฝั่งซ้าย และสตาร์ดาวโรดทีมชาติเยอรมนีมีศักยภาพที่จะพัฒนาขึ้นมาทดแทนโมฮัมเหม็ดซาลาห์ซึ่งมีรายงานว่าอาจจะอำลาถิ่นแอนฟิลด์ในเดือนมิถุนายนปีหน้า แม้ว่ากุนซือเลือดน้อยจะมีตัวเลือกมากมายในแนวรุกก็ตามแต่ก็ต้องการเซ็นสัญญากับเวียต เนื่องจากผลงานของนักเตะน่าจะช่วยเพิ่มศักยภาพในการถล่มประตูคู่แข่งได้มากยิ่งขึ้น กระนั้นการที่จะคว้าตัวเวียตซึ่งปัจจุบันติดทัพอินซีเล็กชุดใหญ่ไปแล้ว 12 เกมไปร่วมทัพในช่วงตลาดพ่อค้าแข้งฤดูหนาวอาจจะเป็นไปได้ยากเนื่องจากตอนนี้เลเวอร์คูเซ่นกำลังลุ้นแชมป์บุนเดสลีกาและต้องการที่จะเก็บหนึ่งในนักเตะคีย์แมนอยู่ช่วยทีมต่อไป ทั้งนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพลาดมหันต์เพราะพวกเขาเคยเกือบได้ตัวเวียตไปร่วมทัพเมื่อ 18 เดือนก่อนตอนที่ราฟ รังนิกทำหน้าที่กุมบังเหียนทัพผีแดงชั่วคราวแต่สุดท้ายทุกอย่างไม่เกิดขึ้นเจ็บวนไปหงเปลี่ยนใจไม่ต่อสัญญาติอาโกฟุตบอลอินไซเดอร์เว็บลูกหนังเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลเปลี่ยนใจไม่ต่อสัญญาติอาโกอันคันทารากองกลางกระดูกแก้วหลังหมดสัญญาซัมเมอร์นี้มิดฟิลด์สเปนิชได้รับบาดเจ็บยาวตั้งแต่เมษายนที่ผ่านมาและมีอาการทรุดต่อเนื่องระหว่างพักฟื้นทำให้คาดว่าจะกลับมาพร้อมอีกครั้งในปีหน้าหลังจบซีซั่นนี้ติอาโกจะมีอายุ 33 ปีซึ่งหงแดงไม่มีแผนการขยายสัญญากับเขาออกไปตอนหน้าร้อนที่ผ่านมามีกระแสว่าเขาอาจย้ายไปซาอุดีอาระเบียแต่เยอร์เก้นคล็อปอยากเก็บเขาเอาไว้ใช้งานต่อเพราะแดนกลางปรับเปลี่ยนนักเตะมากมายอดีตแข้งบาเยิร์นมิวนิกรับค่าเหนื่อย 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นับตั้งแต่ย้ายมาเมื่อปี 2020 แต่ได้ลงเล่นเพียง 97 เกมเท่านั้นอีบูเปิดใจผ่านทางการอ่านปลุดสื่อดังในบ้านเกิดโดยระบุว่าพร้อมร่วมงานกับปารีสแซงต์แชร์กแมงยักษ์ใหญ่ลิกเอิง หากมีโอกาสในอนาคตโกนาเตซึ่งเป็นชาวปารีสโดยกำเนิดเปิดใจว่า หากมีโอกาสร่วมงานกับปารีสแซงต์แชร์กแมงจะรู้สึกอย่างไรซึ่งเจ้าตัวตอบว่าถ้าผมบอกว่าไม่ผมคงโกหก เปแอสเชทำให้แน่ใจว่าจะเลือกผู้เล่นที่เข้าใจกันดีและเล่นด้วยกันในทีมชาติฝรั่งเศส ตลอดจนคนที่เป็นชาวปารีส และแฟนบอลปารีเซียงนั่นจะทำให้คนที่รอโอกาสนี้มีความสุขมันเป็นสิ่งที่พวกเขารอคอยมานานหลายปีการมีนักเตะที่เป็นชาวปารีส หรืออย่างน้อยก็มีนันกอเตะฝรั่งเศส ในทีมเวลานี้อิบราฮิมาโกนาเตกลายเป็นตัวหลักในแนวรับลิเวอร์พูลหลัดงอย้ายจากแอร์เบไลซิกในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อปี 2021 ลงสนามให้หงแดง 64 นัด รวมทุกรายการทำไป3ประตูคว้าแชมป์ FA คัพ คาราบาวคัพ ลีกคัพ คอมมูนิตี้ชิลด์ อย่างละหนึ่งสมัยส่วนทีมชาติฝรั่งเศสติดธง 13 นัดอยู่ในชุดรองแชมป์ฟุตบอลโลก 2022 สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ